พระมหาราชินีศรีประเทศ ทรงปกเกศปกเกล้าชาวสยาม ทรงส่งเสริมงานฝีมือเรื่องลือนาม เป็นศาสตร์งามล้ำค่าของชาวไทย ขอน้อมนบกราบบังคมบรมนาถ เบื้องพระบาทพระพันปีโสภีสมัย ด้วยจิตภักดิ์ด้วยรักยิ่งเหนือสิ่งใด แม่แห่งไทยสูงสง่าพระบารมี ขอถวายอศิรวาทราชยศ เป็นบาทบทพระพรชัยพิไลศรี เหล่าปวงข้าเกษตรสหกรณ์จังหวัดลพบุรี ขอเอกองค์พระพันปีทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวศรีประไพภูลทรัพย์ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลพบุรี